นี่กินได้ยันนิ้วเลยนะคะ
นี่มีการสอนเทคนิคในการแกะนะครับ
มียันนี่แหละค่ะ
ชาร์จก่อน
เอาตัวเองมาไป
เราชอบกินไข่ด้วยว่ามันมีไข่อยู่ในน้ำ
อาชาดำคือไข่ค่ะ ก็ได้วันนี้แหละจ้ะน่ารัก
ง่ายขึ้นไหม
สวัสดีค่ะเว็บท่องเที่ยวพาไป
รวยกับป้าเลยวันเนี้ย
อันนี้เรามาเทศกาลชิงปูชักก็เลยต้องมาชิงปูชัก ดูทุกคนสนุกสนานมากเลย
ปีนี้กรรมการมาแล้วกรรมการไม่สบายเมียน้อยตี
โอ้ได้พิธีกรแล้ว เดี๋ยวจะเป็นพิธีกร
ขออีกกอกมากอกมางดอันนู้นพี่อันตัวเองวานวานน้ำแดงให้พี่คนที่ใส่หมวกสีน้ำตาลหน่อยเขารอตั้งนานแล้วเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวใครแดงโซดาคะ
แดงโซดาอยู่ไหนแดงโซดา มามามาแดงมา
อาแดงโซดา อาอางุ่นเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเขาขับข้างหลังอ่ะแล้วตัวเองเอาแดงโซดาใช่ไหม
มานี่ได้แล้ว
แดงโซดา
เปล่า
แล้วมีใครเอาแดงโซดาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเงียบ
เอามามา
อ่ะ
ต่อเลยที่โซดาน้ำด้วย
แล้วมีใครเอาไหมแดงโซดา
เอาเลยค่ะ
เอาไหมคะแดงโซดา เอาไหม
เราแกะสวยนะ
รวมจัดไปใหญ่เสีย ห้าบาท
ปูไต่ขึ้นหัว
อาชามะนาว
แกะที่ไหนดี
คือมีโต๊ะข้างๆบอกว่าเราแกะสวยเราแกะให้ก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ตัวเองเอาชามะนาวไหมตอนนั้นน่ะ